GAC โชว์นวัตกรรมยานยนต์กับรถยนต์คอนเซปต์ HYPTEC Earth หรือ Hyper ที เอ็น ดี และชุดแต่งรถยนต์ไฟฟ้าสุดจี๊ดอย่าง GAC AION UT Ultra จากแรงบันดาลใจ Xiaomi เอส ยู เซเว่น Ultra สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็จะพาทุกคนมาชมไฮไลท์ต่างๆของบูธ GAC ในงาน Shanghai Auto สองพันยี่สิบห้า โดยปีนี้นะครับ ทาง GAC AION ได้มีการโชว์ตัวรถยนต์ไฟฟ้าคอนเซปต์อย่าง HYPTEC Earth หรือ Hyper ที เอ็น ดี ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าคอนเซปต์รุ่นนี้นะครับ เป็นสไตล์ Wagon Shooting Brake ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติ โดยดีไซน์ภายนอกและลักษณะการออกแบบชุดไฟมาจากการไหลของลาวา โดยจะใช้ตัวถังรถสีดำ แถบไฟหน้า แอล อี ดี แนวตั้งทั้งไฟหน้าและไฟท้าย ซึ่งจะคั่นด้วยไฟ แอล อี ดี Light Bar ลักษณะการออกแบบไฟแนวตั้งแบบนี้นะครับ ทาง GAC ก็ได้เริ่มใช้กับรถยนต์จริงกันแล้ว อย่าง HYPTEC HL ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็มีสื่อใหญ่ของประเทศไทยเปรยว่ามีลุ้นจะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยเช่นเดียวกันส่วนการออกแบบกระจังหน้าของรถยนต์คอนเซปต์ Hyper Earth นะครับ ก็จะเป็นแบบเรียบปิดสนิท ซึ่งมีการออกแบบช่องลมขนาดเล็กเหนือลิ้นกันชนหน้า เส้นสายตัวถังนะครับ ค่อนข้างที่จะดูราบเรียบ และทำ slope หลังคาให้โค้งมนรับกับท้ายรถ โดยลักษณะการเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นประตูแบบตู้กับข้าว ซึ่งในส่วนของฝาท้าย HYPTEC Earth นะครับ จะเป็นการเปิดพร้อมกระจกบานหลังทั้งบาน ส่วนดีไซน์ภายในนะครับ ก็จะเน้นความสะดวกสบายและการออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเบาะที่นั่งทรงใบไม้ คอนโซลกลางทรงใบไม้ จอกลางที่สามารถโค้งงอได้เหมือนกับใบไม้ วัสดุที่ใช้หุ้มภายในห้องโดยสารนะครับ จะเป็นวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นหนังวีแกน ฟางข้าวสาลีจากวัสดุธรรมชาติ ติดตั้งเซ็นเซอร์ไบโอเมตริกบนพวงมาลัยเพื่อวิเคราะห์การขับขี่ และใช้ไลดาร์วิเคราะห์สภาพถนนรูปแบบต่างๆ ส่วนขุมพลังและสมรรถนะนะครับ ก็ยังไม่มีการเปิดเผยเนื่องจากเป็นรถยนต์คอนเซปต์อยู่ แต่มีการเผยว่า HYPTEC Earth รุ่นนี้นะครับ สร้างขึ้นบนสถาปัตยกรรมชิงหลิงของ GAC รุ่นใหม่ ที่ใช้โครงสร้างความแข็งแรงสูง และระบบขับขี่อัจฉริยะ Edigo จี เอส ดี รองรับการประมวลผลสำหรับสภาพถนนที่ซับซ้อน ส่วนอีกหนึ่งรุ่นไฮไลท์นะครับ นั่นก็คือ aion ut Ultra ซึ่ง GAC AION UT นะครับ ก็เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยในงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา และการตกแต่ง GAC AION UT ให้เป็นรูปแบบของ Ultra นะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Xiaomi เอส ยู เซเว่น Ultra ไม่ว่าจะเป็นการใช้สีเหลืองคาดแถบเงิน คล้าย Xiaomi เอส ยู เซเว่น การเจาะกระโปรงหน้าแบบหลอกๆ การใช้ล้ออลลอยลายใหม่ พร้อมเบรกคาลิเปอร์สีเหลือง การออกแบบลิ้นกันชนหน้าและ diffuser ขนาดใหญ่ รวมไปถึง wing หลังไซส์ใหญ่ยักษ์ที่บ่งบอกถึงความเป็น Xiaomi เอส ยู เซเว่น Ultra แต่ถึงจะใช้ชุดแต่งสไตล์ Racing ขนาดนี้นะครับ ก็ยังคงเอกลักษณ์ของ GAC AION UT ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟหน้าแบบ Wingy Headlight และ Matrix Coupe รวมถึงดีไซน์ของตัวถังส่วนใหญ่นะครับ ก็ยังอยู่ในทรงของ aion ยู ที เช่นเดิม ส่วน Full Size suv อย่าง HYPTEC HL ที่สื่อในประเทศไทยนะครับ เริ่มเปรยว่าอาจจะมีแผนมาทำตลาดในประเทศไทย ก็ไม่แน่ใจว่ากับคู่แข่งอย่าง Denza เอ็น ไนน์ หรือ HYPTEC HL จะมีการเปิดตัวในประเทศไทยก่อนกันนะครับ ซึ่งความน่าสนใจของ HYPTEC HL ในส่วนของแบตเตอรี่และการชาร์จ จะมาพร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว ห้า ซี โดยสามารถชาร์จได้ระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง วินาที และระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ GAC จี เอส ดี รวมถึงการติดตั้งแบตเตอรี่แบบ Solid State ในรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ HYPTEC สำหรับความหรูหราของ HYPTEC HL ที่จะเป็น flagship รถยนต์ไฟฟ้าของแบรนด์นะครับ จะเป็นการประสานความงามแบบตะวันออกและตะวันตกจากทีมงาน GAC Advanced Design Los Angeles ที่มีการควบคุมการออกแบบทุกขั้นตอน และยังมีความแข็งแรงสูง ผ่านมาตรฐานการชนระดับ ห้า ดาว รวมถึงการติดตั้ง เอ ไอ ของ HYPTEC นะครับ ก็จะมีทั้งระบบจัดการแบตเตอรี่บนคลาวด์และทำงานร่วมกับ LiDAR รองรับระบบขับขี่อัตโนมัติเลเวล สาม การออกแบบตกแต่งภายในนะครับ ก็จะเป็นการใช้ลายไม้และหนังนัปป้าทำให้ HYPTEC HL รุ่นนี้นะครับ เปรียบเป็นเหมือนงานศิลปะด้านเทคโนโลยีที่มากกว่าคำว่ารถยนต์ไฟฟ้าสำหรับไฮไลท์ในด้านของงานออกแบบดีไซน์ภายนอกนะครับ มีการออกแบบให้ HYPTEC HL เป็น suv ไฟฟ้าอัจฉริยะสุดหรู ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟหน้าที่มีการออกแบบจากเสาโรมันโบราณ แต่คำนึงถึงสภาพแวดล้อมนะครับ ไม่ให้โคมไฟแยงตา แม้จะเป็นชุดไฟขนาดใหญ่ ซึ่งถึงจะใช้การออกแบบจากเสาโรมันโบราณนะครับ แต่ก็ดูไม่โบราณ เพราะใช้เทคนิค Diamond Cut สองรูปแบบผสมผสานกัน ซึ่งทีมดีไซเนอร์นะครับยังมีการออกแบบการใช้เทคนิค Diamond Cut นี้กับไฟท้ายอีกด้วย และในส่วนของกระจังหน้านะครับ จะมีไฟเรืองแสงจุดเมทริกซ์ แปดหมื่น พิกเซล ที่สามารถแสดงรายละเอียดต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดขณะชาร์จ หรือสามารถทักทายกับสิ่งรอบข้าง ในส่วนของหลังคานะครับ ด้านหน้าจะมีการติดตั้ง LiDAR Sensor พร้อมราวหลังคา ส่วนเส้นสายตัวถังนะครับ ก็มีการออกแบบให้ดูเรียบหรู ออกแบบล้ออลลอยและสเกิร์ตข้างโครเมียม จากแรงบันดาลใจของพวงมาลัยเรือยอชต์ล้ออลลอยที่ให้มานะครับ ก็จะให้มาที่ขนาด ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด นิ้วตามรุ่นย่อยสำหรับมิติตัวถังของ HYPTEC HL นะครับ จะมีขนาดความยาว ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สามพันแปดสิบแปด มิลลิเมตร ส่วนดีไซน์ภายในของ HYPTEC เอช แอล นะครับ จะมีทั้งรูปแบบ ห้า ที่นั่งและ หก ที่นั่ง ซึ่งฝั่งคนขับนะครับ ก็จะมีพวงมาลัยไฟฟ้าพร้อมจอแสดงผลแบบ เอช ยู ดี ส่วนจอกลางนะครับ ก็จะให้มาที่ขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว เบาะแบบ Zero Gravity ที่แถว สอง ซึ่งเบาะที่นั่งทุกตัวนะครับใช้หนังวัวชั้นนำ พร้อมบุโฟมที่คืนตัวได้ดี ติดตั้งระบบนวดที่สามารถนวดได้ สิบสอง โหมด และตกแต่งห้องโดยสารด้วยไม้แท้ หลังคา Panoramic Glass Roof และม่านบังแดดไฟฟ้า ในส่วนของตู้เย็นนะครับ ก็ติดตั้งระบบฆ่าเชื้อด้วยรังสี ยู วี ชุดลำโพงจาก Harman Kardon ยี่สิบสี่ ตัว ซึ่งลำโพงนะครับก็มีการปรับจูนแบบ Immersive Audio Visual Experience และมีการติดตั้งจอที่เพดานสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว และระบบความบันเทิงทำงานร่วมกับ Adigo Space หกจุดศูนย์ พร้อมไฟ Ambient ในส่วนของระบบอัจฉริยะของ HYPTEC เอช แอล นะครับ อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นคลิปว่ามี LiDAR พร้อมระบบการเคลื่อนที่แบบ GAC จี เอส ดี และระบบช่วยขับขี่โดยไม่มีแผนที่ ซึ่งทำงานร่วมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดสองเก้าห้า ส่วนด้านขุมพลังและสมรรถนะนะครับ ก็มากับระบบ Quirk Electric Drive สองจุดศูนย์ ที่ทาง จี เอ ซี พัฒนา โดยมีทั้งรูปแบบมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังที่ให้พละกำลัง สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือ สามร้อยสามสิบห้า แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร และมอเตอร์คู่ให้พละกำลังที่ สามร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ หรือ ห้าร้อยเก้า แรงม้า แรงบิด หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ใน สี่จุดห้า วินาที สถาปัตยกรรมแรงดันไฟฟ้า แปดร้อย โวลต์ ซึ่งเคลมระยะทางการวิ่งที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ รองรับการชาร์จแบบ ห้าสี่ ซึ่งชาร์จ ห้า นาทีนะครับ วิ่งได้ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร โดยเป็นแบตเตอรี่ขนาดความจุ หนึ่งร้อยแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ส่วนรุ่น อี อาร์ อี วี สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนนะครับ ได้ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และเคลมการวิ่งด้วยไฟฟ้าและน้ำมันนะครับ ไกลถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ในส่วนของ Chassis Digital HYPTEC มีระบบกันกระเทือนด้านหน้าแบบ Double Wishbone และด้านหลังเป็นแบบ Multi Link รวมถึงโช้คถุงลม และ damper ควบคุมอัจฉริยะ ที่จะสามารถปรับระดับสูงต่ำได้สูงสุด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร รัศมีวงเลี้ยวนะครับ แค่เพียง ห้าจุดหกห้า เมตร นอกจากนี้นะครับ ยังมีในส่วนของ จี เอ ซี Pickup Concept อย่าง จี เอ ซี Hino ที่มีการออกแบบมาเพื่อใช้งานเชิงพาณิชย์ ขุมพลัง เอ็น อี วี โดยสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม จี เอ ไอ เอ หรือ จี เอ ซี Adaptive Intelligent Architecture รองรับพลังงานไฟฟ้าล้วนและไฮบริด พร้อมระบบกันสะเทือนถุงลม และระบบควบคุมเวกเตอร์แรงบิด ซึ่งถ้าดูงานดีไซน์ภาพรวมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า แรงบันดาลใจเนี่ยน่าจะมาจากรถยนต์แบรนด์ดังที่เรารู้จักกันดี และถ้าพูดถึงรถยนต์คอนเซปต์ของ GAC นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีเยอะพอสมควร แต่การทำเป็น Production Car แล้วใช้งานได้อย่างถูกกฎหมาย ก็ต้องมีการปรับแต่งพอสมควรเช่นเดียวกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา Neo Tech Thailand. Future is coming. Let's go with Neo Tech Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is change ว่ากับเรา Neo Tech Thailand.